เยอะเลยค่ะ คะน้าขึ้นเต็มเลย คะน้ายอดกระเทียมป่า แมงลัก ผักชีลาว ขึ้นช่าย กะเพรา ไอ้นี่ขึ้นเต็มเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำนะคะ เพาะผักกันนะคะ ใน กระดาษทิชชู่ใน กล่องกันหนึ่งคืนนะคะ หรือว่า จนกว่าผักเราจะงอกขึ้นนะนะคะ แล้วค่อยเอาไปลงดิน ถ้าวิธีนี้ผักเราจะ ทุกอันนะคะ จะไม่เสี่ยงต่อการที่แบบว่า จะจะไม่เกิดนะคะ นี่นี่เราก็มีกล่องแล้วนะคะ มีกล่องแล้วก็ฝาปิดมิดชิดนะคะ นี่กระดาษทิชชู่นะคะ ตัวนี้ แล้วก็เอาไปใส่น้ำค่ะ นี่กระดาษกระดาษทิชชู่ที่แบบแต่เรา โอเคค่ะเราก็มาใส่น้ำอีก อ่า เราก็วางค่ะ วางเสร็จนะคะ เรา มิ้นนะคะตัวนี้ เยอะไหม เยอะอยู่ สาระเนียเออสาระเนีย ติดซื้อไว้นะคะ พอค่ะ ติดซื้อไว้ข้างๆค่ะ เม็ดน้อยหน่อยค่ะพี่น้อง เห็นบ่นะคะ อันนี้ขนาดแต่ปี ที่แล้วนะคะ นี่ก็สิมาเพาะกัน เลยค่ะพี่น้อง นี่เห็นไหมคะ ถ้าเราเขียนชื่อไว้เราจะไม่หลงนะคะ ว่ามันคืออะไรนะคะ อันนี้ ไอหัวหัวละพานะคะ นี่ แทนใบกะเพราได้นะคะตัวนี้ คล้ายๆกันเลยเห็นไหมคะ ถ้าเรา เม็ดคล้ายๆกันเลย โอ้ ชีค่ะ ผักชีต้นหอมอะค่ะ ไม่ใช่ผักชีลาวนะเป็นผักชีต้นหอม แล้วก็ให้มันขึ้นอย่างนี้นะคะ
ให้ไกลจนลับสายตา เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องกา
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะนี่ แล้วเราก็จะเติมน้ำอีกรอบนะคะ
ร มีใจบนห้องเชื้อเพลิง เพื่อเอาความฝันไว้เติม ลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ
ทิ้งไว้ประมาณ
และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วง
จนมัน งอกอะค่ะ วันหรือสองวันสามวัน แล้วค่อยเอาลงไป ลงไปปัก นะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ทีนี้เราค่อยมาดูกันนะคะ สองถึงสามวัน แต่เนี้ยเราทำให้ดูแค่อันเดียวนะคะ จากนั้นเราก็จะทำต่อนะคะ สองหรือสามอันนะคะ แล้วก็ปิดมิดชิดอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไว้ในอุณหภูมิห้องค่ะ สองถึงสามวันนะคะ แล้วค่อยมาเปิดดูกัน โอเค นี่นี่วันแรกนะคะ ก็ยังไม่ขึ้นนะ ดูต่อไปค่ะ งอกขึ้นมาแล้ว ข้างล่างก็เริ่มงอกแล้วนิดนึงนะคะ แต่ยังไม่ยาว รอมันยาวก่อนเนาะ นี่วันที่สองค่ะ เห็นได้ในตู้นะคะในตู้ อันนี้นะคะขึ้นเยอะเลยนะคะ งอกเต็มเลย นี่เป็นวันที่สามนะคะ ข้างล่างก็เต็มค่ะ อืมแต่งอกเป็นบางตัวนะคะ ยังไม่หมด นี่ก็เริ่มขึ้นนะ สวัสดีค่ะ มาดูกันนะคะ วัน นี่ ขึ้นเยอะเลยค่ะ คะน้าขึ้นเต็มเลย คะน้ายอดกระเทียมป่า กระเทียมป่าแมงลัก กระเทียมป่าไม่ค่อยขึ้นเนาะ แมงลัก ผักชีลาว ขึ้นช่ายก็ยังไม่ขึ้นนะคะ อันไหนที่ยังไม่ขึ้นเนี่ยแต่ปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นอีกไหมนะคะ แล้วก็ข้างล่างค่ะ นี่คะน้า นี่สะระแหน่ไม่ขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ผักชีต้นหอม กะเพรา ไอ้นี่ขึ้นเต็มเลยนะคะ กะเพรากะเพราลาไอกะเพราที่นี่นะคะ ไม่ใช่กะเพราไอ้นี่นะ ไม่ใช่กะเพราบ้านเรานะ กะเพราตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ กะเพราตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ นี่ จบคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ ติดตามทางช่องของเต๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว